อ่ะโอเคครับก็กลับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมช่อง S1NG STORY นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวลำโพง W King รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับล่าสุดนะไม่มีที่ไหนมารีวิวนะครับเท่าที่ผมไปเช็คมานะครับเจ้าตัวนี้นะครับมันคือ W King รุ่น D10 นะครับก็จะดีไซน์นะครับจะเห็นได้ว่าจะล้ำสมัยนะครับผมแล้วก็ลำโพงมีไฟ RGB นะครับเป็นลำโพง2ดอกเลยนะ นะครับเรามาดูกันกล่องเป็นสีส้มนะครับ นะครับ ลำโพงนะครับตัวนี้นะครับด้านหลังกล่องก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ W King นะครับ D10 นะครับเป็น Outdoor Wireless Speaker นะครับผม LED Party Light นะครับมี LED นะครับ ก็เป็นลำโพงใช้ภายนอกหรือภายในได้แต่ส่วนใหญ่เป็น outdoor นะครับผม มีไมโครโฟนสล็อตก็คือช่องเสียบไมโครโฟนนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นลำโพงขนาด70 วัตต์นะครับผม มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ 13,200 มิลลิแอมนะครับผม ก็ถ้าเทียบกับ power bank ก็เท่า 1E12 อะไรประมาณนั้นนะครับผมเป็น TWS Stereo คือสามารถเชื่อมต่อได้ 2 ตัวคือการ pair นั่นเองนะครับผมWaterproof นะครับตัวนี้ W King D10 นะครับกันน้ำระดับ กันน้ำกันฝุ่นระดับ IPX67 นะครับคือกันฝุ่นโดยสมบูรณ์นะครับผมส่วนกันน้ำก็คือกันน้ำเนี่ย ลึกไม่เกิน1เมตรไม่เกิน30นาทีแต่จริงๆคงไม่มีใครเอาไปแช่น้ำหรอกนะครับผม ก็นะครับเอาเป็นว่ามันกันน้ำกันฝุ่นนะครับผม แล้วที่อย่างที่ผมชอบในตัวนี้ D10 ก็คือในตอนนี้มันยังไม่มีนะครับผมก็มันจะมีที่เป็น อันนี้ที่อยู่นะครับโรงงานมันคือจริงๆมันคือโรงงานที่จีนนะครับแต่ว่าที่ UK นะครับมันก็จะมีที่ United Kingdom เหมือนกันนะครับแต่ใช้ในแบรนด์ที่ชื่อว่า Cova นะครับผมส่วนเยอรมันเนี่ยครับก็จะเป็น อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ถ้าเป็นที่จีนเนี่ยเขาจะเรียก W King นะครับก็เอาเป็นว่า จีน W King นะครับส่วน UK เนี่ยจะเรียกว่า Cova นะครับแล้วก็จะมีที่เยอรมนีอีกที่หนึ่งนะครับผมโอเคนะครับก็ด้านบนก็จะมีบาร์โค้ดนะครับเขียนว่า W King นะครับ70 วัตต์ Bluetooth Speaker New นะครับตัวนี้ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็ ยังไม่เคยแกะมาดูนะครับแต่ก็ นะครับ ก็มี by user manual นะครับ ก็ของ W King นะครับผม ก็จะบอกรายละเอียดสเปคคร่าวๆ หรือวิธีใช้นะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับจะบุโฟมเป็นโฟมนุ่มๆนะครับผม ตามสไตล์ W King นะครับผมตัวนี้ ขออนุญาตเก็บกล่องนะครับผม นี่คือเจ้าตัว D10 นะครับผม ยังไม่รู้ที่ตัวลำโพงแล้วกันนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ W King นะครับ Accessory นะครับ ก็เป็นพวกสายชาร์จนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จจะเป็นสายถักนะครับผมเป็น USB Type C นะครับ USB Type C นะครับ แล้วก็สาย AUX นะครับสองฝั่งนะครับ ไว้เสียบลำโพงกับโทรศัพท์ ถ้าไม่ต้องการจะเชื่อมต่อบลูทูธนั่นเอง เราเก็บสายนะครับผม นะครับตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ กลับหัวหน่อย นะครับ ไม่เห็นหรือเปล่า โอเคนะครับ แกะโฟมออก มาดูนะครับที่ตัว body นะครับ ถามว่าน้ำหนักเอาเรื่องไหมน้ำหนักเอาเรื่องนะครับ ประมาณกิโลเกือบ2กิโลหรือเปล่านะครับผม จะเห็นได้ว่ารูปร่างเนี่ยนะครับ ตันมากนะครับผมก็จะมีนะครับเท่าที่เห็นเลยนะครับ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมปุ่มเนี่ยมันจะนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วปุ่ม play นะครับ อันนี้เป็น Equalizer นะครับ ปรับแบบเหมือนในตัวW King D8M ครับตัวนั้นก็คือสามารถปรับ Indoor Outdoor ได้นะครับ แล้วก็มีกดปุ่ม เปิดปิดไฟ LED ตรงนี้นะครับผม ไฟ LED มีแค่โหมดเดียวก็คือเปิดกับปิดแค่นั้นนะครับผม เรามองเนี่ยลอดนะครับ จะเห็นลำโพงอยู่2ดอกนะครับ แล้วก็มีเสียงแหลมอีก2ดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เป็นคล้ายๆซับวูฟนะครับผม ด้านล่างนะครับ เป็นยางกันกระแทกยางรองนะครับกันลื่นนะครับผม พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็เป็น ลูกยางกันฝุ่นกันน้ำนะครับ ตรงนี้ ก็เวลาเปิดออกมานะครับ ก็จะเจอกับ รูที่เสียบไมโครโฟนนะครับผมที่เป็นแจ็คนะครับ จะมีช่อง reset นะครับ ในกรณีที่เครื่องค้างหรือมีปัญหานะครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB นะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็นช่อง AUX นะครับ แล้วก็เป็นช่องSD card นะครับ แล้วก็หัวชาร์จที่แบบเป็น USB Type C นะครับ โอเค ถือว่าให้มาครบนะครับสำหรับเจ้าตัว D10 นะครับ ก็จะมีสกรีนนะครับคร่าวๆ W King นะครับ โมเดลก็เป็น D10 นะครับตัวนี้ นะครับ ก็มีอะไรอีก speaker ตัวนี้ก็เป็น 70 วัตต์นะครับ แบตอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ คือ 13,200 มิลลิแอมนะครับ เป็นลิเธียมไอออนนะครับผม เดี๋ยว ผมจะลองหาดูซิว่าไอ้เจ้าลำโพงตัวนี้นะครับมัน มีกี่ดอกนะครับผม จะพยายามหานะครับผม ก็คร่าวๆก็เห็นคือ70วัตต์นั่นแหละนะครับผม โอเคนะครับน่าจะไม่มีบอก นะครับผม ก็เขาบอกแค่ว่า70วัตต์นะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องนะครับผม นะครับสถานะไฟนะครับจะอยู่ที่ทางขวามือนะครับเป็น3ขีดนะครับสไตล์ W King อยู่แล้วนะครับจะมีไฟนะครับ LED ที่เป็น RGB นะครับผมแต่ผมว่าตัวนี้นะครับควรทำออกมาเหมือน T9 ที่เป็นไฟวงแหวนนะครับมันจะดู เขาเรียกว่าอะไร future มากกว่านี้นะครับแต่เอาเป็นว่าผมก็ยอมรับได้ในจุดนี้โอเคนะครับเดี๋ยวขอทำการเชื่อมต่อนะครับ เจ้าตัวบลูทูธสักครู่นะครับผม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมา test เสียงลำโพงกันนะครับ ก็ผมจะเร่งลำโพงให้สุดกันนะ อ่ะลำโพงสุดแล้วนะครับ อ่ะผมจะลองเร่งเสียงจากมือถือให้สุดนะ โอเคนะครับจากที่ผมเร่งเสียงโทรศัพท์ไม่สุดนะครับสุดไม่ได้นะครับเอาวนว่ามันดังมากนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองปรับเจ้าตัว Equalizer ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงก็ลองฟังเสียงกันนะ ผมว่าเสียงแหลมมันจะ drop เสียงท้ายมันจะ drop ลงนะครับเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ เสียงเบสเหมือนมัน drop ลงนะครับลองกดอีกทีนึงนะ อันเนี้ยนะครับเบสมันจะหนักกว่านะครับผม เดี๋ยวผมกดอีกรอบนะ โอเค ก็ test เสียงประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันสามารถปรับเสียงนะครับ เป็น indoor outdoor ได้นะครับผม ก็อย่างที่บอกไปคราวแรกนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ แล้วแต่คนมองนะครับ ผมชอบเป็นสไตล์วงแหวน T9 มากกว่านะครับ แต่อย่างว่ามันเป็นลำโพง outdoor เนาะไม่ใช่ indoor นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวลำโพง W King นะครับ D10 นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงขนาด 70 วัตต์นะครับผม ก็ถ้าผมมองนะครับ ถามว่าเทียบกับเจ้าตัว T8 ได้ไหมนะครับ ผมบอกเลยว่า T8 มันออกมานานแล้วเบสมันหนักมากนะครับผมมัน แต่ถ้าเรื่องความดังผมว่าตัวนี้มันดังกว่า T8 อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ขนาด 70 วัตต์นะครับผมแล้วก็ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันใช้ outdoor นะครับ แล้วก็มันสามารถกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ระดับ IPX67 นะครับ ซึ่งตัว T8 ไม่มีก็เอาเป็นว่ามันใช้ในคนละจุดประสงค์กันนะครับ ตัวนี้ก็จะไปเทียบกับพวก D8 D8M อะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ผมเร่งเสียงแค่ระดับ 50% ยังไม่ถึง 50% นะครับ ยังดังขนาดนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ test เสียงเจ้าตัวลำโพงประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามหรือ Subscribe นะครับ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยให้ผมด้วยนะครับผม หากใครมีข้อสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แต่เท่าที่ผมไป search มานะครับ D10 ใน Google ทั้ง YouTube นะครับ ตัวนี้ผมยัง search หาไม่เจอนะครับ ผมน่าจะเป็นคนแรกที่นำเอามารีวิว นะครับ ก็ลองดูนะครับในร้านค้าใหญ่ๆนะครับว่ามันมีขายหรือยังนะครับ เพราะผมก็บอกไม่ได้เต็มปากว่าใครจะเอาไปขายบ้างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับ สวัสดีครับผม